In our top three is
ไทยแลนด์
เลิศ เลิศมงมาแน่
ทำมาถึง top three แล้วค่ะ เข้า top three ครั้งแรกแล้วนะครับคุณผู้ชม
ๆมงแน่ วิวไทยแลนด์
หลังจากปี 1988
เรารอมา 35 ปีแล้ว
นี่แน่
35 ปีแล้วครับอีกนิดเดียวจริงๆ
มงสามแม่ตอบคำถามทุกอย่างปัวมากสวยสุดจึ้งสุด
Second of our three finalists is Australia!
สาวงามจากออสเตรเลียครับ
ไม่น่ากลัวไม่สวยของเราสวยกว่าเยอะค่ะ
ไม่สู้ไม่สู้
มาเป็นคนที่สองในรอบ
สวยคนละแบบแต่ของเราจึ้งกว่านะคะของเรารอยยิ้มจักรวาลค่ะ
top three นะครับผม นั่นก็หมายความว่าจะมีที่เดียวสำหรับสาวจากลาตินอเมริกานะครับ
จะเบียดกันยังไงคะคุณผู้ชม
โคลอมเบีย นิการากัว และปัวร์โตริโก
ของเราสวยกว่านะคะ ต้องเป็นคนคุณแม่ลูกหนึ่งอีกแน่ๆเลยเพราะว่าเขาปีนี้เขาเป็นปีที่ให้คน
ถือเป็นสักหนึ่งประเทศอะไรคะ
มีลูกนี่ได้
But all three of you should be applauded for making it this far. The last woman who still has a chance to win the Miss Universe crown is
3 คน สุดท้ายก็ถือว่า ทำได้ยอด เยี่ยมแล้วนะคะ
โคลัมเบีย
Nicaragua!
โอ้ยไม่มีใครสู้นาง
นิการากัวครับเชนิสพาลาซิโอ
คอยดู
แต่ไม่แน่นางนี่ก็มาแรงๆเนี่ย
สมาแล้วครับ
มาค่ะ top three แล้วนะคะ
นิการากัวค่ะ เชนิส
เชนิสพาลาซิโอสนะครับสาวงามวัย 23 ปีจากนิการากัว
ค่ะตอนนี้ไทยแลนด์ออสเตรเลีย นิคารากัว ใครดีคะ
That is our top three.
ไทยแลนด์ยังไงก็ต้องได้ค่ะปีนี้มงที่3ก็ต้องมานะคะยังไงก็ต้องมา
Thailand, Australia, and Nicaragua. Pat and Zuri, what do you think? Well, we can barely process our thoughts over
เลิศ
ยินดีกับแอนโทเนียด้วยนะคะ
They are so excited and for good reason. I mean, did you hear the elevation when Nicaragua took the final spot?
ไม่ผิดหวังที่เชียร์วันนี้นะคะ เข้า top three ในรอบ 35 ปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน
พิธีกรบอกว่าได้ยินไหมเสียงลุกคือ
ใช
ตอ่นที่นิการากัวถูกประกาศชื่อเข้า
ค่ะ
รอบ 3 คนสุดท้าย
ฉันว่า
แสดงว่าที่ฮอลล์นี้ต้องกระหึ่มมากๆ
ที่เมืองไทยที่ดูกันอยู่ทางบ้านที่ชมอยู่ที่โรงหนังก็คงจะ
ไม่แพ้กันไม่แพ้กันครับ
ไม่ต่างกันค่ะ
Who will win? The final question and final
เป็นกำลังใจให้คนไทยนะคะ
เดี๋ยวต้องเจออีกความท้าทายนะคะกับอีกหนึ่งคำถามก่อนจะรู้ผลว่าใครเป็นผู้ชนะค่ะ
คว้ามงสามมาค่ะ
อ๋อ